สวัสดีครับลุงชัยจัดให้กับบอลเต็งตัวละพันวันละตัว วิเคราะห์กันให้ฟังเน้นๆตัวเดียวพอวันนี้ วิเคราะห์บอลคู่ระหว่าง คริสตัลพาเลสเปิดบ้านปะทะหงแดงลิเวอร์พูล เจ้าบ้านอย่างปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลสเป็นหนึ่งในทีมที่ยังไม่ชนะใครเลยในฤดูกาลนี้หลังผ่านไป หก นัด เสมอ สาม แพ้ สาม แถมล่าสุด ยังเป็นการแพ้ให้กับเอฟเวอร์ตัน ซึ่งก่อนหน้านี้ฟอร์มย่ำแย่ไม่ชนะใครเลยเช่นเดียวกันและอยู่ในโซนตกชั้น ทำให้ในตอนนี้พวกเขาร่วงไปกองอยู่อันดับ สิบแปด ของตาราง ฝั่งทีมเยือนหงแดงลิเวอร์พูลเพิ่งทะยานขึ้นจากฝูงเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังเอาชนะวูฟแฮมตันมาได้ในเกมล่าสุด โดยรวมหลังผ่านมา หก นัด ชนะ ห้า แพ้แค่เกมเดียวเก็บได้ สิบห้า แต้มนำทีมอันดับ สอง และ สาม อย่างอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ หนึ่ง แต้ม รายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม เจ้าบ้านคริสตัลพาเลส เกมวันนี้คาดว่าโค้ชของทีมอย่างโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ จะใช้แผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านดีนเฮนเดอร์สัน สามเซนเตอร์ก็จะมีแม็กซองลาครัว มาร์คเกฮี เทรโวชาโลบา ส่วนในตำแหน่งกองกลางจะใช้งานอดัมวอร์ตันกับทางด่านเจฟเฟอร์สันเลอมา ส่วนตัวทำเกมริมเส้นจะใช้งานดาเนียลมูนยอสกับไทริกมิเชล ในขณะที่ สาม ตัวรุกก็จะเป็นเอ็ดดี้เอ็นเคเทียยืนคู่กับเอเซ่ หน้าเป้ายังจะใช้เป็น ชองฟิลิปมาเตต้ายืนหน้าล่าประตู มาดูทาง ทีมผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูล เกมวันนี้คาดว่าอาร์เนอร์สล็อตจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ตามถนัด ผู้รักษาประตูเป็นอลิซงเบเกอร์ กองหลัง สี่ คนเหมือนเดิมเทรนอเล็กซานเดอร์อาร์โนล อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์กิลฟานได แอนดรูโรเบิร์ตสัน มิดฟิลด์แดนกลางยังใช้งานไรอันกราแฟนแบ็กกับทางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ สามตัวรุกจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลา โดมินิกโซบอสไล ส่วนริมเส้นฝั่งขวาคาดว่าน่าจะเป็นโกดีคักโปจะเอาออกมาเล่นก่อน ในขณะที่หน้าเป้าใช้เป็น ดิโอโกโชต้าล่าประตูตามเคย ทัศนะลุงชัยวันนี้ คริสตัลพาเลสเริ่มต้นฤดูกาลมาได้อย่างย่ำแย่ ร่วงไปกองอยู่โซนตกชั้น ตั้งแต่เริ่มจนถึงตอนนี้ยังไม่ชนะใครเลย ฝั่งทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลเพิ่งทะยานขึ้นจากฝูงมาในสัปดาห์ล่าสุด ความมั่นใจกำลังมาเลยนอกจากนี้ในแง่ของสภาพทีมพวกเขาก็แทบไม่มีปัญหาตัวเจ็บ คาดว่าพวกเขาคงทุ่มเต็มที่เพื่อรักษาตำแหน่งจากฝูงไว้ให้ได้ ฟอร์มการเล่นและสภาพความพร้อมของทีมสวนทางกันอย่างชัดเจนพาเลสแม้จะได้เล่นในบ้าน แต่พวกเขากำลังตกที่นั่งลำบากในขณะที่ลิเวอร์พูลยิ่งเล่นยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆเกมนี้มั่นใจว่าหงแดงจะบุกมาเอาชนะได้ไม่ยากเย็น ฟันธงหงแดงแอบแรงออกแซง สามต่อหนึ่ง